ดีค่ะ ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 18 สิงหาคม 2563 นะคะ มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ เป็นยันม่า EF 352 TLX นะคะ เป็นตัวท็อป รถคันนี้เป็นรถปี 54 อุปกรณ์ที่ได้ไปกับตัวรถจะมีใบมีดดันดินหน้า และผานพรวน 4 ใบค่ะ ราคาของคันนี้อยู่ที่ 195,000 บาทค่ะ 195,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 091-861-1191 หรือ 063-313-0447 ค่ะ เดี๋ยวไปดูการทำงานกันเลยค่ะ